สนับสนุนรายการโดย B1 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวี่หุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี่
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ เปลี่ยนข้างสวยมั่งทุกทีสวยแต่ข้างนี้ เพราะฉะนั้นจะได้ดูแล้วสวย
เหนื่อยหรือยังน้องเบลเบรกที่ 3
ไม่เหนื่อยหรอกค่ะ ถ้าแบบพี่อิ๋วมีเคล็ดลับความสวยความงามวิธีดูแลสุขภาพมาฝากก็ไม่เหนื่อยอยู่แล้ว
ค่ะสำหรับเบรกนี้นะคะก็ยังมีในเรื่องของการดูแลสุขภาพ
อือฮึ
มาฝากทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิงกันเลยทีเดียวสำหรับการออกกำลังกายนะคะสร้างสุขให้กายและใจด้วยการออกกำลังกายค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ โอ้โห นอกจากสุขภาพร่างกายจะแข็งแรงแล้วสุขภาพจิตใจก็ยังแข็งแรงอีกด้วย
จิตใจ ก็ยังดีด้วย
โอ้โห ดีมากๆเลย
ซึ่งการออกกำลังกายนี้นะคะนอกจากจะส่งผลดีต่อสุขภาพแล้วเนี่ยยังสามารถที่จะช่วยในเรื่องการป้องกันโรคได้ด้วยทำให้กล้ามเนื้อนะมีความแข็งแรงและช่วยปรับสมดุลป้องกันไม่ให้น้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้นมันก็จะส่งผลดีต่อสภาพจิตใจของเรานะคะอย่างสาวๆที่มีในเรื่องของการกังวลในเรื่องของความอ้วนเมื่อออกกำลังกายแล้วเนี่ยเราก็จะไม่มีไขมันส่วนเกินและเราก็จะไม่ต้องกลุ้มใจในเรื่องของปัญหาความอ้วนนั่นเองค่ะน้องเบล
อือฮึ โอ้โห อันนี้ใครนี่นะคะที่กลัวอ้วน
ค่ะ
เอ๊ะทานยาลดน้ำหนักก็แล้วไม่ลง ลดอาหารก็แล้วไม่ลง เพราะฉะนั้นลองหันหน้ามาออกกำลังกายดูเนาะพี่อิ๋วเนาะ
ใช่บางคนก็กลุ้มใจว่าเอ้ยฉันกลัวอ้วนฉันกินนู่นกินนี่ไปแล้วฉันจะอ้วนไหมอ่ะกลุ้มใจอยู่นั่นแหละกินเสร็จก็มานั่งอยู่หน้าคอมเล่นคอมนั่งอยู่กับที่
อืม ที่จริงแล้วเนี่ยเวลาแบบอยากจะดูแลน้ำหนักหรืออะไรเงี้ยค่ะอยากทานอะไรเนี่ยก็ทานเลยแต่ว่าทานในปริมาณที่พอเหมาะพอทานเสร็จอะไรเงี้ยก็ลองหันมาออกกำลังกายดูแค่นี้เนี่ยก็จะทำให้รูปร่างดีแล้วใช่ไหมคะพี่อิ๋วคะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะซึ่งการออกกำลังกายนี้นะคะก็จะเป็นการช่วยสร้างสารแห่งความสุขภายในสมองได้ด้วยซึ่งสิ่งแรกที่พบได้จากการออกกำลังกายนะคะก็คือการเข้าไปกระตุ้นสมองให้เกิดการหลั่งสารที่มีความสุขซึ่งเราเรียกมันว่าโดพามีนนะคะซึ่งสารสื่อประสาทนี้นะคะจะมีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกยินดีรู้สึกมีความสุขผู้ที่มีอายุมากขึ้นนะคะสารชนิดนี้ก็จะค่อยๆลดลงซึ่งก็จะส่งผลให้เกิดปัญหาซึมเศร้าได้ง่ายดังนั้นนะคะการออกกำลังกายเนี่ยจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะที่จะเป็นการเพิ่มสารแห่งความสุขให้กับผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
อือฮึ โอ้โห นอกจากการออกกำลังกายเนี่ยนะคะจะมีผลดีสำหรับเด็กๆหรือว่าวัยรุ่นหรือว่าไทยวัยทำงานแล้วเนี่ยนะคะยังส่งผลดีไปถึงสุขภาพร่างกายของผู้สูงอายุอีกด้วย
ค่ะ ใช่เพราะว่าเราก็เคยได้ยินปัญหาในเรื่องของผู้สูงอายุนะมีปัญหาในเรื่องซึมเศร้าเพราะว่าอาจจะแบบว่าไม่มีอะไรทำอยู่บ้านเฉยๆลูกหลานไม่มาหาคิดมากนู่นนี่นั่น
ถูกค่ะ เออ คือบางทีหนูว่านะพี่อิ๋วบางทีแบบเราพาคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยนะคะออกไปออกกำลังกายนอกบ้านเนี่ยคือเอาง่ายๆเลยแบบเป็นการพบปะพูดคุยอะไรอย่างนี้กันได้ด้วยสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีสร้างอัธยาศัยที่ดีแค่นี้ก็จะทำให้สุขภาพจิตใจของผู้สูงอายุเนี่ยค่ะดีขึ้นแล้วก็สุขภาพร่างกายเนี่ยแข็งแรงได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะ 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 ซึ่งการออกกำลังกายเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายความเครียดได้ด้วยค่ะ
อืม
ซึ่งการออกกำลังกายอย่างถูกต้องนะคะ ก็จะไม่ทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดภาวะตึงเครียดมากขึ้น แต่ในทางกลับกันนะคะ มันก็จะช่วยทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายจากความกดดันต่างๆ นานาที่ผ่านมา และยังจะเป็นตัวการช่วยแก้ปัญหาความเครียดในระยะยาวได้ด้วย
ค่ะ
ระบบฮอร์โมนต่างๆ ที่เคยทำงานผิดปกตินะคะ ก็จะเริ่มปรับตัวเข้าสู่สภาวะสมดุล ระดับการเต้นของหัวใจนะคะ ก็จะอยู่ในเกณฑ์ปกติ และจะช่วยทำให้การเผชิญหน้ากับความเครียดในครั้งต่อๆไปนะคะ ลดน้อยลงได้ด้วยค่ะ
โอ้โห และนอกจากนี้นะคะสำหรับการออกกำลังกายเนี่ยยังเป็นการช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับบุคลิกภาพของสาวๆแล้วก็หนุ่มๆแล้วก็อีกหลายๆคนด้วยนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่ออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยจะย่อมรู้สึกได้เลยถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพร่างกายนี่นะคะเพราะว่าอย่างคนที่เคยอ้วนมาก่อนแล้วพอมาออก่กำลังกายปุ๊บเฮ้ยรูปร่างกระชับสุขภาพดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็จะทำให้สุขภาพร่างกายเนี่ยแจ่มใสแล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองอ่ะฉันผอมฉันแบบรู้สึกฉันมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยพี่อิ๋วนึกออกไหม
ค่ะ ใช ใช่ บางคนนะคะหุ่นก็ไม่ได้อ้วนมากหรอกแต่ว่าลงพุงไงสาวๆบางคนก็เสียเซลล์เหมือนกันนะมีคนมาทักอ้าวตัวผอมนะแต่มีพุงนะไปออกกำลังกายบ้างสิไปซิทอัพบ้างสิอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ ถูกต้องเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะถ้าใครแบบ
เสียเซลล์อ่ะ
มีคนทักแบบนี้แล้วไปออกกำลังกายปุ๊บเฮ้ยรู้สึกแบบหลังจากออกกำลังกายเสร็จเฮ้ยพุงไม่มีแล้วนี่ไงเป็นการช่วยสร้างแล้วก็เพิ่มความมั่นใจในบุคลิกภาพของใครหลายๆคนด้วยนั่นเองนะคะ
พุงไม่มี เรามั่นใจ เวลาเราใส่ชุดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีความมั่นใจว่าเอ๊ะพุงเราไม่ยื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องเลยค่ะ ใช่แล้ว
กล้าใส่มาโชว์
และนอกจากนี้นะคะการออกกำลังกายเนี่ยยังช่วยให้การนอนหลับได้สบายแล้วก็ง่ายขึ้นอีกด้วยนั่นเองค่ะเพราะว่าการหลับเนี่ยนะคะการนอนส่วนใหญ่เนี่ยบางทีแบบคืออย่างที่พี่อิ๋วบอกไปว่าแบบเฮ้ยออกกำลังกายเนี่ยมันช่วยให้เราเนี่ยนะคะให้ร่างกายของเราเนี่ยหลั่งสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าสารแห่งความสุขเนี่ยออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยออกกำลังกายแล้วจิตใจแจ่มใสแล้วการพักผ่อนนอนหลับเนี่ยสบายขึ้นด้วยนั่นเองแล้วก็พร้อมที่จะตื่นมาทำงานทำกิจวัตรประจำวันในเช้าวันใหม่ได้อีกด้วยนั่นเองค่ะแล้วก็รวมไปถึงเนี่ยนะคะการออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยการชะลอการชราแล้วก็รวมไปถึงชะลอเรียกได้ว่ามีการคืนความอ่อนเยาว์ให้กับผิวพรรณรวมไปถึงผิวหน้าของเราอีกด้วยนั่นเองค่ะเคยเห็นไหมพี่อิ๋วคือบางทีแบบผู้สูงอายุที่อายุสัก
ค่ะ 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 ค่ะ
50-60 ปีแต่ทำไมถึงแข็งแรง
แต่บางที ใช่แข็งแรงแล้วก็ยังดูว่าอายุเนี่ยไม่น่าจะถึง60เลยนะบางคน
ถูกต้องเลยค่ะแล้วดูดีๆนะผู้สูงอายุหลายๆคนเนี่ยนะคะที่ชื่นชอบในการออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยผิวพรรณจะเต่งตึงแล้วที่สำคัญนี่นะคะ
หน้าตาดูสดชื่นแจ่มใสอีกด้วยนะ
ถูกต้องเลยเพราะฉะนั้นใครที่สงสัยเอ๊ะผู้สูงอายุทำไมผิวพรรณดีจังทำไมแข็งแรงดีจังวันนี้นะคะเคล็ดลับทั้งหมดเนี่ยได้ถูกเปิดเผยในรายการแล้วนั่นก็คือการออกกำลังกายนั่นเองค่ะ
โอ้โหซึ่งการออกกำลังกายนะคะก็มีข้อดีในเรื่องของทำให้สุขภาพร่างกายเนี่ยแข็งแรงแล้วก็สุขภาพทางด้านจิตใจเนี่ยดีขึ้นด้วย
อือฮึ ถูกต้องเลยค่ะเพราะฉะนั้นใครนะที่รู้สึกนอนไม่หลับรู้สึกเครียดกับปัญหาต่างๆรู้สึกว่าตัวอ้วนเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะคะออกกำลังกายแค่สัปดาห์ละ2 ครั้งก็ยังดีนะ
ค่ะบางคนก็แบบอาจจะอ้างนู่นอ้างนี่นะไม่มีเวลาบ้างบางคนก็ขี้เกียจบ้างอะไรบ้าง เจียดเวลาสักวันละครึ่งชั่วโมงไปออกกำลังกายบ้างก็ดีนะคะ
เอาง่ายๆเลยถ้าใครนี่นะคะทำงานแล้วไม่มีเวลาจริงๆเนี่ยขอเวลาสักวันละแค่10 ถึง 15 นาทีเท่านั้นเองนะคะไอ้เวลาที่คุณรู้สึกแบบเนี่ยทำงานมาเหนื่อยๆแต่ว่าถ้าคุณได้ออกกำลังกายคุณจะรู้สึกว่าแบบผ่อนคลายทุกอย่างผ่อนคลายความเครียดจากการทำงานนู่นนั่นนี่สภาพจิตใจนี่ค่ะก็จะแข็งแรงขึ้นอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะซึ่งการออกกำลังกายนี้ก็เหมือนเป็นการบริหารปอดได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะน้องเบล
อือฮะ ถูกต้องเลยค่ะแล้วก็การออกกำลังกายนี่นะคะโหอย่างที่บอกไปเลยคือสิ่งที่สำคัญมากๆช่วยดูแลรูปร่างของเราให้พร้อมเพรียวแล้วก็หุ่นดีและที่สำคัญนี่นะคะยังเป็นการแบบเวลาออกกำลังกายนึกออกไหมขับเหงื่อออกมาขับแบบของเซลล์มาอะไรเงี้ยทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยดูเปล่งปลั่งแล้วก็ขาวใสและที่สำคัญนี่นะคะยังให้ทำให้เราเนี่ยชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนของเราแล้วก็สุขภาพแข็งแรงอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะ พี่ก็อยากจะบอกน้องเบลนะว่าช่วงเนี้ยพี่ทาน B1 ทุกวันเลยค่ะ
โอ้โห
ทำให้ผิวพรรณเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าเต่งตึงผิวพรรณเนียนกระจ่างใสขึ้น
คือเราเจอกันมาแบบ2-3 วันแล้วรู้สึกว่าพี่อิ๋วเนี่ยดูผ่องขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่อิ๋วเนี่ยไม่มีความลับกับเบลแล้วก็ไม่มีความลับ
ไม่มีความลับเลยค่ะอยากจะบอกตรงๆเลยว่าคือทานผลิตภัณฑ์
กับคุณผู้ชมด้วย
B1 เพียงอย่างเดียวเลยค่ะก่อนนอน
ถูกต้องเลยค่ะผิวพรรณก็เลยใสแบบนี้และที่สำคัญเนี่ยค่ะยังดูแลภายในระบบการทำงานของผู้หญิงข้างในอีกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะจะบอกว่าดีมากๆเลยทีเดียวพี่อิ๋ว
ใช่ค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าดีสำหรับภายในแล้วก็ภายนอกของคุณผู้หญิงเลยทีเดียวค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์
ถูกต้องเลยค่ะ
B1 สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการผู้หญิงอยากสวยแล้วค่ะต้องขอขอบคุณนะคะผลิตภัณฑ์ B1 ซินวีเบต้ากลูแคนและสบู่สมุนไพร Fit to You ด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็เช่นเคยนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนหรือว่าสาวๆคนไหนเนี่ยนะคะสนใจในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยสามารถโทรศัพท์เข้ามาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นให้ทางด้านล่างของหน้าจอโทรทัศน์ของคุณได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการผู้หญิงอยากสวยแล้วค่ะกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ